มาครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาคุงนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FCMOBILE เกมเดิมนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำท่าสกิลอีกหนึ่งท่าสกิลนะครับ ก็หลังจากที่ เป็นสกิลนี่ก็แล้วกันสกิล lane change นะครับ ถามว่าสกิล lane change มันแนะนำอะไรวะพี่ <laughs> ก็มาแนะนำเกี่ยวกับ เบื้องต้นในการใช้นะครับ เป็นสกิลเบื้องต้นเนาะว่าควรจะเริ่มใช้ยังไงสกิลนี้ประโยชน์อย่างไร แล้วก็เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ไหน นะครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความเข้าใจกับสกิล lane change กันก่อนเลยนะครับสกิล lane change หรือว่าสกิลเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย
Okay.
นะ นี่นะครับ ก็เป็นสกิลภาษาไทยแล้วก็ชื่อว่าเปลี่ยนเลนนะครับ ถ้าสกิลที่นักเตะควรจะมีนะครับ ก็คือนักเตะ4ดาวขึ้นไปนะ ตัวไหนที่มี4ดาวก็จะสามารถใช้สกิล lane change ได้นะครับ ก็ดาวสูงนิดหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้เลือกนักเตะดีๆเอามาใช้นะ บางตัวก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็3ดาวไงใช้สกิลนี้ไม่ได้นะ เป็นเลนนะครับ โอเค เรามาทำความเข้าใจกับสกิลแล้วเดี๋ยวเราไปดูในสนามฝึกซ้อมกันเลยก็ได้ นะครับ
Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids
มาครับเรามาในสนามฝึกซ้อมแล้วนะ ก็เราก็เลือกสกิลเอาไว้ทางไหนของสักทิศทางหนึ่งนะครับ แต่มือใหม่ก็อาจจะไม่มีนะไอ้สกิล lane change เนี่ยก็ไปซื้อเอานะครับ หรือว่าเปลี่ยนเลน ในราคา 1,000 เพชร นะครับผมเอาว่า ผมใส่สกิลเสร็จแล้วปั๊บผมก็เข้ามาฝึกซ้อมมันก่อนเลยก็ได้ ผมแนะนำให้ไปฝึกซ้อมเกี่ยวกับ ฝึกซ้อม ซ้อมกับบอทงี้ก็ได้นะครับ เล่นกับบอทแมตช์ challenge นู่นนี่นั่นนะครับ ฝึกใช้บ่อยๆ นะครับ มาทำความเข้าใจกับสกิลนี้ก่อนเลยครับสกิลนี้มันดีอย่างไรนะครับ แล้วก็เอาไปทำอะไรบ้างนะครับสกิล lane change นะครับ มันคือสกิลที่เอาไว้เปลี่ยนทิศทางนะครับ จะไม่เหมือนจะแตกต่างกับสกิล ตอกสกิลสับขานะครับสกิลตอกสกิลสับมันจะเป็นสกิลเอาไว้เพิ่มความเร็วใช่ไหมนี่เอาไว้เพิ่มความเร็วแบบนี้นะครับ แต่ lane change นะครับ มันจะไม่ได้เอาไว้เพิ่มความเร็วครับ มันเอาไว้เปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนยังไงดูแบบนี้ปึ๊บนี่นะครับ เอาไว้หลบสิ่งกีดขวางข้างหน้าเรานะครับ หรือว่าหลบผู้ต่อสู้นะนี่ผมจะหลบแพทริกวีเอล่ามันวิ่งหนีผมอะ <laughs> เอาเป็นว่าเอาไปฝึกเล่นกับบอทอะจะเข้าใจง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวก็มีคนถามพี่ทำไมมึงไม่ไปเล่นกับบอทวะ <laughs> ก็เดี๋ยวมันจะนานนะ ก็ผมอธิบายนี้แป๊บเดียวนะครับ สกิลไม่ได้ใช้งานอะไรยากนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับทุกท่าจะต้องจัดสรีระให้ตรงก่อนนะครับ จัดสรีระกด จัดสรีระ กด สมมติจะไปด้านบนจัดสรีระ กด พยายามหันหน้าไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกดสกิลนะครับ นี่นะ สกิลนี้มันก็จะสามารถใช้ได้หลาย ๆ ครั้งอยู่นะ ก็ไม่เหมือนกับสกิลตอกที่มันจะต้องใช้ทีเดียวแล้วก็นักเตะเราหนืดเลยนะ แต่ก็ใช้ได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะ มีเทคนิคนะครับ การเข้าทำประตูนะ จากหน้ากรอบเขตโทษนะครับ หรือว่าการจัมป์นั่นเองนะครับ นะการจัมป์นะเราจะจัมป์เข้าไปในกรอบเขตโทษยังไงนะครับ ก็คือตัวไอ้สกิล lane change เนี่ยมันจะสามารถสลัดตัวประกบได้ด้วยนะ สมมติส่งมาแล้วก็พิงกองหลังอยู่ใช่ไหม เราไม่อยากให้กองหลังเขาสกัดเราหรือว่า tackle เราได้อะ คือกองหลังเขากำลังเข้ามาใช่ไหมแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยครับจัมป์เข้าไปในกรอบเขตโทษเลย จัมป์หนีเขาอะไม่ว่าจะเข้าหรือว่าจะออกนะ คือจัมป์ได้เลย นะครับ หันข้างให้กรอบก็ได้นะ ส่วนใหญ่ผมจะหันข้างให้กรอบแบบนี้จัมป์เข้าแบบนี้ก็ได้นะครับ คือผมอธิบายอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ผมพาไปดูในเกมจริง ๆ เลยก็ได้ครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดๆนะว่ามันจัมป์ยังไงนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากที่จะ จัมป์เข้าไปแล้วก็ทิศทางสามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับ เราไม่ต้องหักไปถึงขนาด 90 องศาแบบนี้นะไม่ต้อง เราเฉียงนิดเดียวครับ สมมติผมวิ่งมาตามตรงเนี้ย ผมอยากจะให้มันกระโดดไปบนใช่ไหมเฉียงบนนิดนึงแค่นี้ <laughs> ผม เมื่อกี้มันจังหวะมันช้าไปก็คือตัวมันเสียแล้ว บนเฉียงนิดนึงแบบนี้ ขวา นี่ซ้าย ขวา ครับคือเฉียงนิดเดียวอะครับ พยายามเบี่ยงอนาล็อกมานิดเดียวพอแบบนี้นะ นี่เบี่ยงมานี้ นะครับ เบี่ยงมางี้ นี่นะ นะครับ นี่คือวิธีการควบคุมทิศทางของไอ้สกิล lane change นะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูในเกม จังหวะแรกนะครับ ก็นี่อานาหลุดมาหน้ากรอบเขตโทษนะครับ จะเห็นได้ว่าคานาวาโร่นะครับกำลังวิ่งเข้ามา pressing ผมนะครับ จากที่เห็นในภาพนะ แต่เรื่องการกะระยะการใช้สกิลนะ อันนี้มันก็อยู่ที่ความชำนาญนะครับ แล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์นะ ว่าเพื่อนๆนั้นใช้สกิลนี้อย่างชำนาญขนาดไหนนะครับ ผมก็เลือกที่จะจัมป์ออกมาเลยนะครับ แต่ผมมี trick อย่างหนึ่งนะครับสำหรับสกิล lane change นี้นะ คือเรื่องทิศทางนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้บางทีอาจจะไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แต่ผมมี trick อย่างหนึ่งนะ ก็คือผมจะใช้สวนทางที่เขาวิ่งมานะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะ คันนาวาโร่กำลังวิ่ง press มาทางทิศทางนี้นะครับ ผมก็จะใช้สวนเขาไปทางนั้นเลยนะ จะไม่ใช้ไปทางด้านบนนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ไปทางด้านบน ใช้ไปทางด้านบนมีโอกาสหลุดไหมก็มีโอกาสหลุดอยู่นะ แต่ว่าลองคิดภาพนะครับ อันนี้เขากำลังวิ่งมาด้านบนใช่ไหม ถ้าเรา lane change ไปบนอ่ะ เขาก็มีโอกาสแย่งเราได้สูงนะครับ เพราะเขาวิ่งมาทางตรงแบบนั้น แต่กลับกันถ้าเราใช้สวนทางเขาไปเลยอ่ะเขาจะชะงักเลยนะครับ วิ่งเลยเราไปเลยนะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆไปฝึกสังเกตนักเตะฝ่ายตรงข้ามนิดนึงนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ ว่าสกิลนี้มันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม ใช้สวนทางศัตรูแล้วศัตรูจะชะงักจริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูจังหวะต่อไปกันเลยนะ นี่นะครับ เขาก็โดนผม lane change หลบไปนะ ง่ายๆเลยนะครับ ชะงักไปเลยนะสำหรับคานาวาโร่ จังหวะต่อมานะครับ ก็นี่มาที่ริมเส้นนะครับเดมเบเล่ก็ ใช้สกิลพิ้วเข้ามานะ ก็จังหวะนี้เดมเบเล่นะครับ ก็กำลังที่จะตัดซ้ายเพื่อปั่นนะครับ ดูจากอนาล็อกนะ แต่ตอนนี้ครับคู่ต่อสู้เขานะครับเนต้านะครับกำลังเข้ามา pressing เรา ถ้าสมมติผมตัดไปแล้วก็ปั่นเลย โอกาสติดก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ lane change เพื่อที่จะเปิดมุมก่อนนะครับ สกิลนี้ใช้ทั้งเปิดมุมได้ jump เปิดมุม jump สะบัดตัวประกบได้หมดเลยนะครับ เป็นสกิลที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะสำหรับสกิลการ jump หรือว่า lane change นะครับก็ผมก็เลือกที่จะกระโดดมาที่ว่างนะครับ แล้วก็ยิงไปที่เสา2อย่างง่ายดายนะครับสำหรับเดมเบเล่ในจังหวะนี้ นะครับแต่ไปดูจังหวะถัดไปกันต่อเลย จังหวะนี้ก็อานายได้บอลมานะครับ จากกองกลางเรานะนี่ อานายก็เลือกที่จะกระโดด jump ไปนะครับเพื่อที่จะทำจังหวะแรกนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสามารถ jump ได้ถึง 2 จังหวะนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ jump เพื่อที่จะสลัดตัวประกบนะ นี่ก็ยิงไม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ นี่ก็เป็นโรนัลโดนะครับหลุดมาเห็นชิโนล่าไหมก็จังหวะนี้เนี่ยมันยากวิดิตนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะเขากำลังเข้ามา pressing เรานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สกิลเพื่อที่จะ jump เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะสลัดตัวประกบนะ จะเห็นได้ว่าเขากำลังเข้ามา tackle เรานะครับ เราก็สลัดได้ด้วยสกิล lane change นะครับ ก็ jump ตัดหน้าเขาไปได้เลยนะ ยิ่งตัวใหญ่ๆนะครับ ใช้สกิลนี้ยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับ สกิล lane change นะครับ ก็กระโดดเข้ามาอย่างนี้นะครับวิดิตเอ๋อไปเลยนะเมื่อกี้ ไปดูนี่เป็นตัวอย่างสุดท้ายก็แล้วกันนะครับชิโนล่าหลุดมาริมเส้นนะส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเจอจังหวะแบบนี้กันบ่อยเนี่ยก็วิดิตกำลังเข้ามา pressing นะครับจากที่เห็นในรูปนะเราก็มี2 way นะครับ จะมาด้านในก็ได้นะครับหรือว่าจะออกไปด้านนอกด้านบนก็ได้นะ แต่มาด้านในเราก็จะมีโอกาสที่จะติดกองหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาจะมีโอกาสเข้ามา pressing ได้นะครับ ก็ออกไปด้านนอกก็ได้นะ ไปหาที่ว่างก่อนก็ได้นะครับ หลังจากเราโดดมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ากองหลังของเขานะครับ เข้ามา pressing นะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถ jump ที่จะสวนทางที่เขาจะวิ่งมา pressing เราได้เลยเนี่ยเขากำลังวิ่งมากำลังตรงมาทางนี้เราก็กระโดดจ้ำสวนทางไปเลยนะครับ อย่างที่เราเคยเห็น เมื่อสักครู่นะครับ ก็โดดจ้ำสวนทางไปเลยนะทำให้กองหลังเขาเอ๋อนะครับ หลังจากนั้นก็จบสกอร์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับสกิลนี้นะก็มาแนะนำการใช้สกิล lane change นะครับ เพื่อที่จะ jump นะ jump เข้ากรอบเขตโทษนะครับ ใช้คำว่า jump ได้เลยนะ เพราะว่าเราจะกระโดด นะครับ กระโดดเข้ามาในกรอบนะ เพื่อที่จะทำจังหวะนะครับทำให้กองหลังเขาเอ๋อด้วยบางทีนะครับก็ต้องฝึกใช้บ่อยมันถึงจะจับจังหวะกองหลังเขาได้นะครับ ถ้าเราไม่ฝึกก็ แบบมันจะมีจังหวะขาดขาดเกินๆเนาะนี่นะโดดได้ 3-4 ทีได้เลย นะครับ นี่ครับโดดเข้าไปอีกเนี่ยโดดจ้ำผ่านหน้าไปฟึบแบบนี้นะ ใช้สวนทางนะครับ ก็ผมใช้บ่อยนะ ส่วนใหญ่จะใช้สวนทางที่เขากำลังวิ่งมานะครับ นี่นะหนึ่งครั้งเอาเดมเบเล่ค้างมาแล้วนะครับ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ใช้ในกรอบเขตโทษก็จะมีโอกาสที่จะได้จุดโทษได้ด้วยนะ ถ้าเกิด ไป lane change แล้วก็เขาทีมฝ่ายตรงข้ามเขาเตะนะครับ เนาะก็แนะนำเลยสกิล lane change นะครับ ก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะทำจังหวะได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่นะก็ดูไปเรื่อยๆนะตัวอย่างใกล้จบแล้วแหละ นะครับ ก็นี่ก็เป็นสกิลเอาตัวรอดอีกสกิลหนึ่งนะครับทำไมผมถึงอยากให้เพื่อนๆเล่นนักเตะ4ดาวก็อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้สกิลได้หลากหลายนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวตอกเดี๋ยวสับมันก็หมดแล้วนะครับ นี่ยังมี lane change เข้าไปเพื่อที่จะเปลี่ยนจังหวะในการเล่นเกมได้ด้วยนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันจับทางเราได้ยากมากขึ้นนะครับเขาพรวดพลาดเข้ามาในเรา lane change กระโดดข้ามจ้ำเข้ากรอบเขตโทษได้เลยนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ก็ได้นะ ผมว่านี่ก็ใกล้จบแล้วมั้งสำหรับตัวอย่างเล่นนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ได้ครับ จะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ